เป็นโทรศัพท์เอง แล้วแล้วถ้าเกิดว่าถ้ามันมียาด้วยจะคิดว่ามันจะเป็นยังไง
มีกี่เครื่อง สิบตัวนี้ล่ะ เนี่ยเขาจ้างเท่าไหร่วะ ทำก่อนที่หลังน่ะ
อันนี้เงินไม่ได้มาทำก่อน
มาทำก่อนโง่
ยังไงมันรอบัตรไปตีเงินถ้าสำเร็จเงินที่เข้า รอสอง
กันน้ำ นี่นี่อะไร เมื่อกี้โอ้โหกู
กิ่งแตงลาย
เครื่องชาร์จกี่อันฮะ
ต้องชาร์จหนึ่งสองสามสี่อัน
เครื่องชาร์จสี่อันนะ
สี่อัน
ยี่ห้ออะไรทราบไหม
ยี่ห้อยี่ห้อยี่ห้อ
ไม่มี
ยากพอๆกับที่มันมันบรรจุ
พอจะพอได้ มันจะใช้ความพยายาม
ด้านใน
ฮีโร่ทนทาน
ฮีโร่รุ่นเรือนจำ
โทรศัพท์ซัมซุงรุ่นฮีโร่
ฮีโร่ครับ
ครับพอพอผมผมส่งรายชื่อไปส่ง รายชื่อผู้ที่สิบคน นะครับ
ยังไม่สิบเครื่อง
ก็มีเครื่องรางของขลังอีกนะ
กิ่งกิ่งเจ้าโทรศัพท์
ใช่ไหมน่ะ
จะโทร
มีของขลังด้วยป่ะ โอ้โหแต่มันไม่จะไม่ได้ไหม
ตัว
ต่อไปเราจะเอาไหน
นี่ที่จัดเรียนชื่ออะไรครับบอย
ผมไม่ได้ไปเอานั้นให้
สามห้า
ที่จัดเรียนสายการลูกน้อง
จรุ่น
เออจรุ่นนะครับจรุ่นเควัน
เควัน
ชื่อเลย
ไม้เขียนอีก
โอเคโอเคนะครับท่านผบครับครับผมจะเก็บในนี้มีสิบเครื่องนะครับตัวได้เข้าใจตรงกัน ตัวเครื่องชาร์จอันนี้ทั้งหมด หกนะครับหกหกนะครับ อันนี้แยกเป็นกลุ่มครับ
ครับผม
อันนี้วาง ขอบคุณครับอีกอันหนึ่งขอ
ตอนนี้ผมเปลี่ยนปืนใหม่ครับอยู่ในรถปืนสั้นอันนี้ไม่ไม่หัวอันนี้มีหัว
ก็จับได้ครั้งนี้เป็นเป็นครั้งที่สามสำหรับการจับการเข้ามาขว้างสิ่งของต้องห้ามเข้าเรือนจำนะครับเพราะว่า จริงๆเมื่อเช้าก็เพิ่งพูดกันอยู่ว่าเออที่เราจับได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอยู่เงียบไปแต่ว่า วันนี้ก็มาฉลองวัน หยุดวิสาขบูชากันอีกที นะครับแต่ว่า ทางพวกเราก็ได้เตรียมการไว้อยู่แล้วเนื่องจากว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็ ก็จะจับได้เกือบทุกครั้ง